ข่าวสั้นสมัครงานอิสราเอลมาแล้วนะครับ เพิ่มรอบบินของเดือนพฤษภาคม หลายท่านที่รอรอบบินรอบนี้อยู่ เข้าไปเช็ครายชื่อของท่านเลย แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับ คาดว่ายังไม่หมด เรายังได้ลุ้นกันต่อสำหรับรอบบินในเดือนพฤษภาคมนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้เพจ ที ซี Thailand นะครับ นอกจากจะประกาศคิวสัมภาษณ์เดือนพฤษภาคม ก็ประกาศรายชื่อคนที่จะบินในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะครับ จะบินสายการบินรอยัลจอร์แดนนะครับ โดยให้ผู้ที่มีรายชื่อนะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะเข้ากลุ่มเดินทางของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับหากใครทำไม่เป็นทำไม่ถูกนะครับ ยังไงก็ตาม ไปดูคลิปย้อนหลังของช่อง Lungnoi ได้ หรือจะพิมพ์สอบถามก็ได้นะครับ ผมจะไม่คุยเรื่องการเข้ากลุ่มแล้วนะครับ เพราะคุยกันบ่อยมาก ในรอบบินของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้จะบินโดยสายการบินรอยัลจอร์แดน อาจจะมีการต่อเครื่องนะครับ เป็นเที่ยวบิน อาร์ เจ หนึ่งแปดสาม บินจากกรุงเทพไปที่ประเทศจอร์แดน จากนั้นก็จะต่อเครื่องจากจอร์แดนไปที่ประเทศอิสราเอลอีกทีนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อย คนนะครับ จะเห็นได้ว่าหมายเลขนะครับ ที่เป็นลำดับแรกๆ จะเป็นหมายเลขแค่ ห้า หลักนะครับ อันนี้จะเป็นของผู้หญิงรุ่นที่ สิบสาม นะครับ ในรอบนี้มีผู้หญิงบินร่วมกับรุ่นที่ สิบเจ็ด ที่เป็นผู้ชายน่ะทั้งหมด สิบเก้า คนนะครับ แล้วก็จะเป็นของผู้ชายรุ่นที่ สิบเจ็ด แปดสิบเอ็ด คนนะครับ ใครที่โดนข้ามคิวก็น่าจะมีรายชื่อแล้วนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีรายชื่อก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับ คุณอาจจะยังไม่เรียบร้อยในกระบวนการขอวีซ่าหรือว่าการทำสัญญากับนายจ้างนะครับ ท่านก็รอไปก่อนนะ มันไม่มีคิวบินนะครับ มันไม่เหมือนคิวสัมภาษณ์เนาะที่จะต้องเรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในเรื่องการบินมันไม่ได้เรียงคิวแบบนั้น มันอยู่ขึ้นอยู่กับการจับคู่ระหว่างนายจ้างกับเรา การทำวีซ่า การทำสัญญาจ้างนะครับ มันมีหลายๆเหตุผลอยู่ ท่านก็รอต่อไปนะครับ ก็บอกข่าวดีไว้ตรงนี้ละกันว่ายังไงท่านยังมีโอกาสลุ้นของเดือนพฤษภาคมอยู่ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีรอบบินของเดือนพฤษภาคมที่เจ้าหน้าที่เตรียมประกาศแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปรอบบินของเดือนพฤษภาคมก่อนนะครับ รอบบินเดือนพฤษภาคมประกาศมาแล้ว สี่ รอบบินนะครับ รอบบินแรกจะเป็นวันที่ เก้า พฤษภาคม รอบบินที่สอง วันที่ สิบหก พฤษภาคม รอบบินที่สาม เป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม และแล้วก็รอบบินล่าสุดที่เพิ่งประกาศไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ อันนี้บินวันอาทิตย์เนาะ รอบบินที่เหลือนะครับ อาจจะเหลืออีกหนึ่งหรือสองรอบบินนะ ถ้าเป็นไปได้จะอยู่ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม หรือวันที่ ยี่สิบหก นะครับ อันนี้ผมเดานะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ติดสัมภาษณ์ไม่มีรอบบินแน่นอน วันที่ ยี่สิบหก ก็ไม่น่าจะมีละ ต้องเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามามาลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะประกาศวันไหน ถ้ามันเป็นวันที่ ยี่สิบสาม จริงเนี่ย ภายในวันสองวันนี้ต้องประกาศแล้วนะครับ และถ้ามันเป็นวันที่ ยี่สิบสาม จริง สิ้นเดือนเรามีลุ้นอีกหนึ่งเที่ยวบินเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลจริงว่าเจ้าหน้าที่จะประกาศรอบบินอีกกี่เที่ยวบินนะครับ และจะประกาศวันไหน ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ